เรื่องเล่า สถานีรถไฟร้าง ขบวนสุดท้ายที่ไม่มีวันมาถึง กลางดึก ฝนตกปรอยๆ ชายหนุ่มชื่อนัทขับรถผ่านเมืองเล็กๆ เพื่อกลับบ้าน ถนนลื่น ไฟถนนบางดวงดับ สลัว บรรยากาศหม่นหมอง เขาเห็นป้ายสถานีรถไฟร้างโผล่จากหมอก เหมือนถูกดึงให้เลี้ยวเข้ามา เมื่อก้าวลงจากรถ เสียงฝีเท้าเบาๆก้องอยู่รอบตัว สถานีเก่ามีรางสนิม โบกี้ผุ ประตูเหล็กกรอบแกรบ ฝุ่นและกลิ่นอับคลุ้งไปทั่ว ลมพัดแรงจนหลังคาสั่น และบางครั้งเหมือนมีร่างบางยืนอยู่ในเงามืด นัดเดินเข้าไปสำรวจ ไฟสว่างเพียงบางส่วน เห็นขบวนรถเก่าจอดอยู่บนราง กระจกตู้โบกี้แตก มีรอยมือเปื้อนฝุ่นเก่า เสียงลมและฝนกระทบหลังคาเป็นจังหวะ และเสียงกระซิบเรียกชื่อเขาเบาๆ เขาก้าวเข้าตู้ พยายามหาที่นั่ง แต่ขบวนเหมือนไม่มีจุดสิ้นสุด แต่ละตู้ยาวออกไปเรื่อยๆ สะท้อนเงาของเขาซ้ำๆ แต่บางเงามันไม่ได้ทำตามเขา มันเคลื่อนไหวเหมือนมีชีวิตของตัวเอง ขณะที่รถเริ่มเคลื่อนออก นัดพยายามเปิดประตู แต่ประตูล็อกแน่น เสียงล้อเหล็กบนรางดังลั่น และเสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง คุณอยู่กับเราแล้ว ขบวนนี้ไม่มาถึงที่หมายใดๆ หมอกหนาขึ้นภายในตู้ ไฟสลัวจนมองเห็นเพียงเงาซ้อน ดวงตาว่างเปล่าของผู้โดยสาร และเงาที่เหมือนตัวเขาเองยืนอยู่ไกลๆ ถูกฝีเท้าเหมือนเดินเข้ามาไกล แต่ไม่มีเสียงใดตอบสนอง นัดพยายามตะโกน เสียงกลับกลายเป็นเพียงเสียงสะท้อน เหมือนใครบางคนกำลังขโมยเสียงเข้าไป ความมืดล้อมรอบจิตใจเริ่มตึงเครียด และเขารู้แล้วว่าทำไม่ระวัง คืนนี้เขาอาจกลายเป็นเงาในตู้รถตลอดไป เช้าวันต่อมา สถานีเงียบสงัด รถเขาจอดอยู่ข้างทาง ไม่มีรอยยางบนราง ขบวนรถเก่าเหมือนหายไป ไม่มีใครเห็นและไม่มีใครพูดถึง เหมือนคืนก่อนเป็นเพียงภาพหลอน